รำหางนกยูงโดยวัดศรีชมพู ร่วมกับชุมชนวัดศรีชมพู ชุมชนวัดแจ้งศรีบุญเรือง ชุมชนท่าดุมสอง ชุมชนท่าดุมสาม ชุมชนท่าดุมสี่ ชุมชนตลาดเทศบาล การแสดงรำหางนกยูง รำหางนกยูงเกิดมาแล้วเป็นเวลาร้อยปีเศษ ใช้สำหรับรำบวงสรวงสักการะเจ้าพ่อหลักเมืองอันศักดิ์สิทธิ์ เพื่อประทานพรให้มีชัยชนะ และแคล้วคลาดจากภยันตรายในการเข้าชิงชัย และการเข้าร่วมแข่งขันต่างๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง การแข่งขันเรือยาวในเทศกาลออกพรรษา การรำชนิดนี้ จะแสดงท่ารำบนหัวเรือแข่ง และรำถวายหน้าศาลเจ้าพ่อหลักเมือง ซึ่งท่ารำได้ดัดแปลงมาจากการรำไหว้ครูของนักรบ ก่อนออกชิงชัยในศึกสงครามในสมัยก่อน โดยท่ารำตามอาวุธที่ตนเองฝึก คือการรำดาบ รำกระบี่กระบอง เข้าจังหวะกลอง ต่อมาในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง ได้มีการดัดแปลงปรับปรุงท่ารำใหม่ ให้ท่ารำมีลีลาอ่อนช้อย เหมือนท่านกยูงรำแพน ใช้ประกอบกับดนตรีไทย และดนตรีพื้นเมืองได้ตามความเหมาะสม ถือเป็นท่ารำอันสวยงาม ที่นำมารำถวาย และบูชาองค์พระธาตุเชิงชุมอันศักดิ์สิทธิ์ทุกปี การแต่งกายของผู้รำหางนกยูง จะแต่งกายด้วยผ้าโจงกระเบนหยักรั้ง ปล่อยห้อยชายกระเบนลงมาพองาม ตามเนื้อตัว ตามขา นิยมสักลาย ท่อนบนมักเป็นรูปสัตว์ที่แผงอก เช่น รูปครุฑ รูปงู รูปเสือ รูปหนุมาน รูปพญานาค คล้ายกับรำมวยโบราณ เป็นศิลปะผสมผสาน ระหว่างนาฏศิลป์พื้นบ้านอีสาน และท่าร่ายรำไหว้ครูของนักรบ ก่อนออกชิงชัยศึกสงครามในสมัยโบราณ เหมือนนกยูงรำแพนที่งดงาม ประเพณีและความเชื่อ การรำหางนกยูงในสมัยโบราณ มีความเชื่อว่า เป็นการรำเพื่อขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ตนเองเคารพนับถือ ประทานพรให้มีชัยชนะ และแคล้วคลาดจากภัยอันตราย ในการเข้าชิงชัยในศึกสงคราม หรือเข้าร่วมการแข่งขันต่างๆ
มาเด้อฉันมาเที่ยวงานออกพรรษาสกลนครแห่ปราสาทสื่อเสียงกระจรแห่ปราสาทสื่อเสียงกระจรสาวงามป้อนหางนกยูงนาชม ตามแบบโบราณตการตามแบบโบราณตการของชาวอีสานมาทั้งนานนมฟ้อนหางนกยุงหน้าชมฟ้อนหางนกยุงหน้าชมคนนิยมชมชื่น ไม่ ว่า นกยุงละลามแผ่แดนยกยุงละลามแผ่แดนสู่เสนนฟ้อนลำกินกายเยาเยาละคอเข้ากันไป เยาเยาละคอเข้ากันไปมาอยู่ลาเพื่อใจสุขใส น่าชม มวนหลายกันดอกพรรษา มวนหลายกันดอกพรรษาดูลีลาฟ้อนหางนกยุงมาเด้อพี่น้องเพื่อนฝูงมาเด้อละพี่น้องเพื่อนฝูงฟ้อนหางนกยุงมวนแท้หมู่เฮางามเทนอฟ้อนหางนกยุง งามเทนอ ฟ้อนหางนกยุง มาเด้อฉันมาเที่ยวงานออกพรรษาสกลนครแห่ปราสาทสื่อเสียงกระจรแห่ปราสาทสื่อเสียงกระจรสาวงามฟ้อนหางนกยูงนาชม ตามแบบโบราณตการตามแบบโบราณตการของชาวอีสานมาตั้งนานนมฟ้อนหางนกยุงหน้าชมฟ้อนหางนกยุงหน้าชมคนนิยมชมชื่น ไม่ว่า นกยุงลำแผ่นแดน นกยุงละลำแผ่นแดนสู่สแนนฟ้อนลำกินกายเยาหยอกละคอเข้ากันไป เยาหยอกคอเข้ากันไปมาอยู่ลาเพื่อ ใจสุขใส ชื่นชม มวนลายกันออกพรรษา มวนลายกันออกพรรษาดูลีลาฟ้อนหางนกยุงมาเดินละพี่น้องเพื่อนฝูงมาเดินละพี่น้องเพื่อนฝูงฟ้อนหางนกยุงมวนลายหมู่เฮางามเทนอฟ้อนหางนกยุงงามเทนอ ฟ้อนหางนกยุง มาเด้อฉันมาเที่ยวงานออกพรรษาสกลนครแห่ปราสาทสื่อเสียงกระจรแห่ปราสาทสื่อเสียงกระจรสาวงามฟ้อนหางนกยุงนาชม ตามแบบโบราณสการตามแบบโบราณสการของชาวอีสานมาทั้งนั้นนมฟ้อนหางนกยุงน่าชมฟ้อนหางนกยุงน่าชมคนนิยมชมชื่นไม่ ว่า ยกยุงละลามแควแดนยกยุงละลามแควแดนสู่เสนนฟ้อนลำกินกายเยาเยาละคอเขากันไป เยาเยาละคอเขากันไปมาอยู่ลาเพื่อใจสุขใส น่าชม มวนหลายกันออกพรรษา มวนหลายกันออกพรรษาดูลีลาฟ้อนหางนกยุงมาเด้อพี่น้องเพื่อนฝูงมาเด้อละพี่น้องเพื่อนฝูงฟ้อนหางนกยุงมวนแท้หมู่เฮางามเทนอฟ้อนหางนกยุง งามเทนอ ฟ้อนหางนกยุง มาเด้อฉันมาเที่ยวงานออกพรรษาสกลนครแห่ภาษาสื่อเสียงกระจรแห่ภาษาสื่อเสียงกระจรสาวงามฟ้อนหางนกยูงนาชม ตามแบบโบราณตการตามแบบโบราณตการของชาวอีสานมาตั้ง นานนม มาเด้อฉันมาเที่ยวงานออกพรรษาสกลนครแห่ปราสาทสื่อเสียงกระจรแห่ปราสาทสื่อเสียงกระจรสาวกับฟ้อนหางนกยูงนาชม ตามแบบโบราณสการ
รำมวยโบราณ โดยวัดหนองบัวใหญ่ ร่วมกับชุมชนหน้าค่าย ชุมชนกรมทหารราบที่สาม ชุมชนสามศูนย์หนึ่งพัฒนา ชุมชนจังหวัดทหารบก ชุมชนนาเวง และชุมชนสกลเมืองทอง ประวัติความเป็นมา ภาคอีสานในสมัยโบราณ ก่อนที่จะมีมวยคาดเชือก มวยเวที มีมวยแบบหนึ่ง เรียกกันหลายชื่อ เช่นมวยลาวบ้าง เสือลากหางบ้าง มวยดังกล่าวนี้นิยมฝึกหัดตามคุ้มวัดตามหมู่บ้านเพื่อให้มีกำลังวังชาสามารถต่อสู้ป้องกันตัวได้ และในขณะเดียวกันก็คำนึงถึงความสวยงามของลีลาท่ารำ ท่าฟ้อน มีการร่ำเรียนเวทมนต์คาถา เสกเป่าหมัด เข่า